สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Rider Journey นะครับ คลิปนี้นะครับจากคอมเมนต์เพื่อนๆที่ถามเรามาว่าวิธีการเปลี่ยนยางกันกระชากของ SR สี่ร้อย เนี่ย มันมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่ามันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกคืออะไรครับคุณนัท
เดี๋ยวเราจะถอดล้อก่อนครับ โอเค เราก็จะไขน็อตล้อตรงนี้ออกก่อน โดยใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสองครับ ไขน็อตล้อออก แล้วก็ไขควงตัวหนึ่งเผื่อว่าแกนล้อน็อตเวลาเราไขออกมันจะหมุนตามครับ เราก็เสียบไว้หน่อยก็ได้ เยอะหน่อยก็ได้ครับ ถ้าเราไม่มีแรงกดก็ใช้เท้าเลยนะครับ เหยียบเลยครับ แล้วก็จับนี่ไว้หน่อย ไขออกก่อนปึ๊บ
โอเค ก็เอาน็อตตัวล็อกล้อออกนะ
ใช่เอาล็อกล้อออกครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน็อตล็อกดุมฝาตรงนี้ครับ ใช้เบอร์สิบสอง แล้วคลายออก เอามือดันนะครับตรงนี้ครับ
อ๋อถ้าเราไม่จับฝั่งนู้นมันก็จะหมุนตามใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ มันใช่ ก็ถอดแว่นออก ต่อไปเราก็ต้องคลายผ้าเบรกออกครับ คลายหางปลาออกนะครับ ก็จะดึงอันนี้ก้านนี้ออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาจับเบรกหลังเนี่ยเราก็กดเหยียบเบรกไปเพื่อให้มันดันกลับมาจะออกง่าย นี่ครับ
อ๋อ
แล้วปุ๊บเราก็ดึงสปริงออกมาเก็บไว้ ทีนี้ก็ออกมาแล้วครับ แล้วเราก็แกะตัวนี้ออกโดยการใช้เท้าของเราเลยนะครับ พยุงล้อไว้ให้มันลอยขึ้นมาหน่อย แล้วก็ดันออก ถ้าออกไม่ได้ก็หาอะไรมาตอบครับ
ใช้ค้อนยางตอนนี้มีรถโกคาร์ทมาวิ่งแถวบ้านแล้วล่ะครับแงนเสียงแง่นแง่น
ตัดยา
<laughs> โอเค
แล้วก็เอามือเราเกี่ยวโซ่ออกครับ แล้วก็ดันล้อไปหน่อย งานนี้เละหน่อยนะฮะ
ต้องถอดผ้าเบรกด้วยเหรอครับ
ถอดเบรกมาครับจะได้วางง่ายๆ
อ๋อ
โอเคตอนนี้ที่เพื่อนๆบอกว่าให้แกะอะไรนะถอดยางกันกระชากใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คนี้ก่อน เรียบร้อย
โยก
โยกเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการถอดไอ้ตรงนี้กันนะครับ ดุมสเตอร์เนี่ย ว่ามัน
โยกอะ
มันโยกนะ เรามาดูสาเหตุว่ามันเป็นยังเกิดอะไรขึ้น โอเคนะ นี่ถ้าทางเนี่ยคุณบิวนี่อาจจะระบีบ่อยไหมครับเนี่ย
เออใช่ครับ สองปีหนึ่งครั้งครับ
โอ้ยบ่อยมากนะครับเนี่ย
<laughs>
แทบจะไม่ได้อัดเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยดุมหลังเนี่ยเนี่ยตัวอัดจระบีฮะ ช่วงหน้าฝนก็อัดบ่อยหน่อยก็ได้นะครับแต่ผมจะอัดทุกๆ เวลาไปทริปออกก่อนออกทริปเนี่ยผมก็จะอัดไว้ มันอัดไม่เยอะหรอกครับนิดเดียว โอเค ใช้ครีมนะครับ เนี่ยมันจะนิดหน่อย ปึ๊บแล้วก็นี่มาปึ๊บ
อ๋อต้องดึงหุบแหวนให้มันเล็กลง
ใช่ครับใช้ครีมก็ได้ตัวนี้ไม่ต้องใช้ครีมทางแหวนก็ได้อ่าใช้ครีมธรรมดาปักแหลมครับ
แล้วก็ ง้างออก
แล้วก็ปุ๊บไขควงแซะหน่อยก็จะออกมา
อื
เดี๋ยวเราจะวางแล้วเราก็จะทำความสะอาดเหมือนกันพวกนี้
ม
ต่อไปก็เราจะแกะฝานี้ ออกมา
<laughs>
เละดีจัง เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนประกับอะครับ ที่ประคองดุมตรงกลางเนี่ย สองตัวในอยู่ตรงนี้ ปึ๊บเนี่ยครับเห็นไหมฮะเราก็ถอดออกมา
อืม
คีบมันออกมา ไว้ก็ นี่เราก็จะถอดตัวนี้ออกได้แล้ว
อ๋อ ดึงออกมาได้เลย
เนี่ยครับโยกโยกหน่อยครับดึงออกมาโยกโยกหน่อย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ
ฮะ
เรียบร้อยครับ
ทำไม
แกนคุณน่าจะไปแล้วครับ
ต้องเปลี่ยนตัวไหนสเตอร์เหรอ เปลี่ยนทั้งดุมเลยเหรอ
เออ
โอ้ งานเข้า
เนี่ยครับยางกันกระชาก อยู่ตรงนี้ เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆบอกว่าถอดยางกระชากยังไงเนี่ยแหละครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ ยางกระชาก
อ่า
สภาพยางกระชากก็ดีอยู่นะครับ
เหรอ
ใช่
เช็คยังไงครับวิธีเช็ค
ก็ดูดิมันดูถ้าถ้ายางกระชากสึกมันจะแบบ ละลายพวกมุมเมืองมันไม่ใช่แบบนี้หรอก เนี่ยมันยังใหม่มันก็ยังโอเคนะเห็นไหม
อืม
มุมเมืองอะไรมา เดี๋ยวเราลองมาทำความสะอาดข้างในกัน ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเช็ดทำความสะอาดแกนตรงนี้กันนะครับ
อืม แห้งเลยใช่ไหม
อืมจระบีมันเครียกไปนะ มันหมดสภาพแล้วอะ ดูดิ
ปกติมันต้องเป็นจาระบีเยิ้มๆใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นจาระบีแห้งเลย
ใช่
ไม่ค่อยได้อัดจาระบี
ใช่
มันก็เลยทำให้ไปหล่อลื่นไม่ค่อยดี
ใช่ มันไม่มีอะไรหล่อลื่นมันไง เพราะตัวนี้มันหมุนตลอดไง
มันก็เลยสึก
ใช่
พอสึกแล้วเราก็ต้องเสียตังค์เปลี่ยนดุม
ก็มันไม่รู้ที่สึกที่ตัวไหนไง เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นไง มันแห้งอะบิว
แล้วฉีดน้ำยาตรงไปเลยได้ไหม
ก็ได้ มันจะเละดิ นี่นะครับ หลังจากที่ทำความสะอาด ได้เท่านี้นะฮะ ได้เท่านี้จริงๆ ได้เท่านี้จริงๆครับสำหรับรถคันนี้ แห้งมากๆ จากที่เราถอดออกมาทำความสะอาดก็ได้แค่นี้ครับ อุ้ย
สะอาดได้เท่านี้
สะอาดเท่านี้จริงๆ
<laughs> ถ้าเพื่อนทำความสะอาดได้มากกว่านี้นะ ก็ทำให้มันได้มากกว่านี้ครับ แต่พวกผมทำได้เท่านี้
ใช่ เนี่ยครับ จะเห็นร่องหน่อยนะ เนี่ยมันเริ่มสึกแล้ว
อืม
เพราะว่า บิวเองไม่ค่อยอัดจาระบีใช่ไหม
ใช่
ใช่
ล่าสุดก็น่าจะสองปีที่แล้ว
ใช่ครับ เนี่ยเพราะเวลาเราอัดจาระบีนะฮะ อัดจาระบีปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะเข้ามาในร่องนี้ฮะ เนี่ยจาระบีมันจะโผล่มาร่องนี้เนี่ยปุ๊บใช่ไหม มันก็จะหล่อลื่น ส่วนนี้แหละ หล่อลื่นส่วนเนี้ย
อืม
ก็คือตรงนี้ฮะ แกนตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะหล่อลื่นแกนตรงเนี้ย เพราะตรงนี้มันหมุนใช่ปะล่ะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ค่อยได้อัดจาระบีเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีจาระบีหล่อลื่น แต่มันยังหมุนตลอดเวลา มันก็ทำให้ ไอ้ดุมตรงนี้สึก
อืม
พอสึกปุ๊บอาการที่เราเห็นได้ชัดคือมันจะโยกฮะ วิธีแก้ไงก็เปลี่ยนดุม ไม่ก็ลองอัดจาระบีเข้าไปก่อน แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทาจาระบีเข้าไป
ทาเหรอครับ ไม่ใช่ใช้ไอตัวอัดอัดเหรอ
เดี๋ยวทาไปก่อน ผมจะลองทาไปก่อน แล้วค่อยอัดให้ดูว่าเป็นไง นะร่องเนี้ยฮะ เดี๋ยวจะอัดก็ได้นะ เดี๋ยวลองจะลองทาแล้วค่อยอัดอีกรอบ
ทั้งทาทั้งอัดไปเลย
เออ
ดีกว่า
อัดอย่างเดียวมันทิ้งไว้ ถ้าจะอัดอยู่แล้วไม่ต้องทาก็ได้ครับ นี่เราแกะออกมาล้างแล้วไง นี่เราอัดทาแล้วก็อัดใหม่ๆ
อืม
แต่วันนี้เละดีแท้ เดี๋ยวเราก็อยากยุ่งกับล้อหลังตรงนี้แหละ
แล้วการใส่ลูกยางกันกระชากนี่
จะชากเข้าตำแหน่งเท่าที่ที่เดิมมันนะครับ นี่ครับ โอเค โอเค ประกอบกับ ยางกันกระชากมันไม่ได้เป็นไรนะ
อืม
มันแน่นอยู่ แต่เวลาเราโยกเงี้ยเราเห็นนะเมื่อกี้เนี่ยเราเราโยกมันเนี่ยปุ๊บปุ๊บ
อืม
นะครับก็จะเข้าไปในร่องนี้
อืม บีบเข้าให้มันแนบสนิท
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยทำไมมันแน่นขึ้นอ่ะ
ไม่โยกแล้วเว้ย
ทำไมมันแน่นขึ้น
เออ มันขาดจระบีนี่หว่า
ผมว่าไม่ได้ขาดจาระบีหรอกครับของคุณสึกจริงแต่จาระบีมันเข้าไปทำให้มันดูแน่นขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ฝาปิดเนี่ยครับ เนี่ยครับฝาปิดตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะฮะข้างหน้ามันจะเป็นรูอย่างงี้ใช่ป่ะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีรู อยู่สองรูที่ทะลุ
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้แบบว่าเวลาเราอัดจาระบีใช่ไหมครับ พอมันทะลักออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะโผล่มาที่สองรูนี้ เพื่อรู้ว่าอ๋อเนี่ยจาระบีเต็มแล้วนะ
อืม
อัดแค่อัดแค่มันปิ้นออกมาครับแล้วก็พอไม่ต้องอัดเพื่อให้มันแบบทะลักออกมาเยอะก็ได้ ก็เต็มแล้วครับมันเนี่ยข้างในมันไม่เยอะฮะ แต่มันก็ไม่ควรขาด
แล้วเราต้องใส่ ด้านไหนคว่ำลงครับ
เอาเอาด้านเอาด้านนี้ขึ้นมาครับรูเยอะขึ้นมา
อ๋อ เอาด้านที่รูรูใหญ่นะ
ใช่ แล้วถ้าใส่เนี่ยผมก็จะใส่รูตรงนี้นะฮะ ตรงกันข้ามกับตัวนี้
ตรงกันข้ามกับตัวอัจระบี
ใช่เพื่อเวลาอัดมันพออัดไปมันจะฟึบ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 แล้วมาทะลักตรงนี้ไง
อืม
เคี่ยวเองอะ <laughs> โอเคใส่ลงไปครับ กดลงร่องเพื่อจะได้มีร่องนี้ต้องกดลงไปนะครับร่องที่จะใส่คลิปล็อกตัวนี้เป็นแหวน
อืม
ใส่คลิปลงไปนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป
ใช้มือได้เลย ไม่ต้องใช้เครื่องมือ
ใช้เครื่องมือดีกว่าครับ โอเคไหมครับ แค่นี้ครับ
เรียบร้อย
แล้วเสร็จเดี๋ยวลองเราดูลองจากที่เราอัดจาระบีเข้าไปใหม่นะครับเราจะลองโยกดู มันก็แน่นขึ้นอ่ะ
อืม อันนี้คือแค่ทายังไม่ได้อัด
นะ ใช่
ถ้าอัดไปอีกก็จะแน่นอีก
ใช่มันก็มันก็
มันก็ยังโคมันก็ยังโยกอยู่แหละ
มันก็ยังโยกแต่มันก็ดีขึ้นอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราเราจะลองอัดจาระบีเข้าไปรูนี้นะครับ
โอเค อันนี้เราก็ซื้อมาใหม่เลยนะ เพิ่งจะถอยมาเลย
อืม
ตัวอัดจาระบีก็ ร้อยกว่าบาท เอ้ย สองร้อยกว่าบาทเปล่าวะ แล้วก็จาระบีอีก หกสิบกว่าบาท
เสียบเข้าไป
ใส่ไปรูนี้
ใช่
ดันเข้าไปเลย
เข้าไป
อ่า
กดออก เนี่ยนะ
อ่ะ
จะเริ่มปิ้นออกมาแล้ว ไม่ออกรูที่กูบอกด้วย ออกรูนี้เลยโอเคไหมล่ะแค่นี้พอแล้วครับ
แค่ให้ปิ้นปิ้นเสร็จแล้วก็พอ
แค่นี้พอแล้ว พอแล้วเมื่อเราจะบีเสร็จแล้วนะครับมันก็ ปกติแล้วน่าจะทะลักออกตรงนี้นะ ไม่เป็นไรออกนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ปาดออกหน่อยทำความสะอาด
แล้วก็นี่ก็โยกน้อยลงแล้ว แต่ถือว่าก็ยังโยกอยู่เพราะว่ามันน่าจะสึกไปแล้วแหละ
แต่ว่าได้อยู่ครับ
เพราะมันขาดการหล่อลื่นไปสองสามปีแล้ว
ก็ยังได้อยู่นะก็ยัง
เออ
ก็เนี่ยดูนะ
ก็แน่นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นั่นขึ้นเยอะ
อ่า
โอเค
โอเค
อ๋อได้ครับได้อยู่
ต่อไปเราก็
เสร็จแล้วเราก็จะประกอบกับ เออ อัดจระบีก็ เพื่อนๆก่อนไปออกคลิปก็อัดก่อนก็ได้ครับ หรือถ้าไม่ได้ไปไหนถ่ายน้ำมันเครื่องสักสามรอบนะ
อืม
อัดสักครั้งหนึ่งก็ได้ นี่ฮะทำความสะอาดมา โอเค
เอาโซ่เกี่ยวขึ้นไปก่อน เอิญใช้โซ่
ใหญ่ฮะ
ห้าสองสอง
ห้าสองศูนย์
ใหญ่ใส่เออห้าสองศูนย์
ใหญ่โซ่ใหญ่
ใหญ่เลยใส่ยากเลยทีนี้ อืมเนี่ยกระดาษ
เป็นน้ำเนี่ยได้ละอ่ะเป็นน้ำมันโซ่อีกแล้ว แกนตัวนี้นะฮะ
อืม
อาจจะมีแกน นี่นะครับแกนล้อนะฮะ
ตอนนี้
รูดมันได้
ลูกชายก็ให้กำลังใจพ่ออยู่ครับ นะครับ ลูกชายคุณนัทกินวอลครับ
น้องโฮป
ชื่อน้องโฮป น้องโฮปนี่แปลว่าความหวังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็โตมาพ่อจะได้ ช่วยพ่อผ่อนรถผ่อนบ้าน เป็นความหวังให้พ่อครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนั้นนี่เอง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอเค แล้วก็เนี่ยครับ
หางปลา
ใช่ครับอย่าเพิ่งอย่าลืมนะครับ
<laughs>
แล้วก็บูทครับ ใช่ครับอย่าลืม
นี่ยังไม่เตือนนี่ดื้อนี่ลืมแล้วเนี่ย
คือวันนี้ผมเหนื่อยมากเลยทำคลิปกับคุณเบลนะ
อาจจะดีหน่อย
อ่านิดนึงหามันทุกอย่าง หางปลานะครับมันก็จะมีสองแบบ ฝั่งที่มีบูทติดอยู่เลยเนี่ยมันอยู่ฝั่งด้านขวานะครับฝั่งติดอยู่กับฝาเบรก ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งด้านซ้าย เราใส่บูทไปแล้วใช่ไหมฮะ อย่าลืมนะครับแล้วเราก็ ตรงนี้มันจะมีบน ด้านบนจะเป็นนี้มันจะมีบั้งนะครับ
อืม
มันเป็นบั้งมันไปเราสังเกตเวลาเราตั้งโซ่มันจะเป็น mark ให้เรา ตามขีดด้านล่างจะไม่มีครับเพราะฉะนั้นเราใส่มันจะมีบนล่าง ใส่ เอาแห้งเดี๋ยว ค้ำไว้ก่อน แล้วก็ ถ้าไม่มีใครช่วยก็เท้าเนี่ยนะครับ ฟึบประคองยกล้อขึ้นมา เนี่ยครับ ขาแล้วก็ดันเข้าไป คลายเข้าไป เนี่ยครับ มันเริ่มมาทะลุใช่ไหมฮะ ปุ๊บถอยไปหน่อย แล้วใส่หางปลา เหมือนเดิมครับ
โอเค ใส่หางปลา เอาตัวบูทเข้าใน
เข้าไปปุ๊บ ข้างใน ประคองไว้แล้วก็ เนี่ยเราโผล่มา แล้วเรียบร้อยครับ
อืม
แล้วเราก็ ใส่แหวนรอไว้ คาน็อตไว้ก่อน ทีนี้ เราจะมาใส่ตัวนี้ครับ น็อตตัวนี้ตัวของดุมเนี่ย ใส่เข้าไปครับดันถ้ามันเข้าไม่เข้ามันติดมันติดถ้าใส่แล้วมันติดเนี่ยก็ดันเปลี่ยนมุมหน่อยฮะ เนี่ย คาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราตั้งโซ่ก่อน ตอนแรกเราตอนแรกเราไม่ได้ขายใช่ไหม
ยังไม่ต้องแน่นใช่ไหม
เดี๋ยวต้องให้ตึงๆหน่อยได้ครับ เดี๋ยวมันต้องตั้งโซ่มันให้มันขยับได้หน่อย
อืม
ตั้งโซ่เนี่ยเราก็ค่อยๆ ขันมือสิบเข้าไปครับ ดูระยะ โซ่
ต้องตั้งตึงประมาณไหนครับคุณนัท
ระยะมันเหรอ มันน่าจะประมาณสามสิบถึงสี่สิบมิลระยะมัน เนี่ยเราถ้าไม่มั่นใจเราก็นี่ก็ได้ เนี่ยครับ
ตั้งนั้นทัดไว้
ตั้งถัดไว้ฮะ แล้วก็โยกดูมันอยู่ในระยะสามสิบเนี่ยส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้เริ่มตรงนี้ใช่ ดันขึ้นไปอะไร นี่กันน้อยไปหน่อย กดลงนี้นะกดลงเลขเจ็ดใช่
อ่า
ขึ้นไปหน่อยกดพื้นระยะมัน นี่ก็เยอะไป อืมอันนี้
ประมาณสามสิบมิล
สามสิบถึงสี่สิบอันนี้แหละ
โอเค
ประมาณนี้ผมก็จะประมาณนี้หน่อย
เสร็จแล้วเราก็
แล้วเราก็ ล็อก เราก็จะมาตั้งด้านนู้นให้เท่ากับตรงนี้ครับ
ขีดที่สามพอดี
ถ้าส่วนใหญ่คนนับขีดใช่ไหม
อ่า
ผมว่านับขีดผมว่านี่เลย
อ๋อ นับขีดไม่ชัวร์ใช่ไหมนับ
ชัวร์แหละแต่ผมไม่ชอบผมชอบทำแบบนี้เท่าไหร่
นับ
ยี่สิบเก้าวะ
ยี่สิบเก้า
โอเค เราตั้งโซ่เสร็จคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราล็อกตรงนี้ก่อนครับ
อ่า เราต้องมาใส่ตัว ดึงเบรกก่อน
ดึงเบรกก่อนนะค่อยล็อกตัวอื่นแน่นๆทุกส่วนที่มันจับกับ ส่วนเหล็กนะฮะ นิดหน่อย ไม่ได้หรอก ทุนช่วยกดเบรกหน่อยครับมันจะได้ซ่อมง่าย โอเคปล่อยครับ
โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มไล่ ล็อก น็อตนะ
อ่าฮะ
แต่ว่า ก็ต้องหมุนล้อก่อนแล้วก็กดเบรกค้างไว้ อ่าล็อกเลยครับ ผมก็ กดเบรกอยู่นะ แล้วก็มาล็อก ล้อเลย อันนี้คือเป็นการทำให้ ผ้าเบรกมันสามารถโดนตัวดุมได้ทุกจุดนะครับ อันนี้เป็นทริคหน่อย อาจารย์ตี้สอนมา
ถูกต้องครับ ปล่อย
โอเค ปล่อยแล้วก็มาไล่ล็อกน็อตทุกตัวเลยนะครับ ทีนี้
ลูกสิบจับไว้หน่อยจะได้ไม่เลื่อน
ออกสักนิดนึง อ่า น่าจะได้แล้วแหละ โอเค
เหยียบดิ
โอเค เรียบร้อย โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามวิธีการเปลี่ยนยางกันกระชากมา แต่ว่าพวกผมถอดมาแล้วเนี่ย เผอิญดันเจอกับรถตัวเองนะครับ ที่สเตอร์โยก แต่ถามคุณนัทดีกว่าว่ารถผมอาการเป็นไง
ก็รถบิวนะฮะดุมสเตอร์มันเรียกว่ามันโยกใช่ไหมครับ น่าจะสึกเพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้อาจจะระบีเลย เป็นน่าจะกี่ปีสองปี
สองปี
เพราะนั้นเขาขับอย่างเดียวครับ เราก็เลยทำการแก้ปัญหาเบื้องต้นลองดูก่อน โดยการอัดจาระบีเข้าไป
อืม
ให้แน่น ทีนี้เนี่ย พอเราอัดจาระบีเสร็จเข้าไปประกอบเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นได้ว่ามันโยกน้อยลงครับ ก็พอได้ฮะ
มันเป็นวิธีการบำรุงรักษาเบื้องต้นเนาะ ไอ้เพื่อนๆที่เห็นดุมโยกๆเนี่ย มันก็เป็นได้หลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นดุมสึก
ใช่
ยางกันกระชากหลวม
ใช่ ใช่
อ่าหรือ
ก็ลองแกะมาดูครับตามวิธีนั้นนะครับ แล้วลองทำความสะอาดและเช็คดูว่าข้างในเป็นยังไง
อืม ตอนรถผมก็อาการดีขึ้นแล้วไม่โยกแล้ว
อ่า
โอเค
แน่นขึ้น
โอเค
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของเรา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Rider Journey ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรมาดูกันนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ